เอาล่ะสวัสด uh, no. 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 ีทุกคนนะอธีออฟฟิเช uh, like ียลเด้อเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ออฟคาเฟ่เนาะพอดีว่ามาลุ่มเวียดเนาะมาลุมกับเรื่องการสร้างเบรนตับเชลซีบินเร็วๆแต่ว่าอ่าก็เลยแบบมันได้บรรยากาศงานได้เอ่อได้ฟีลก็เลยสิถ่ายคลิปเนาะวันนี้อัปเดตเรื่องอ่าสองอธีออฟฟิเชียลเนาะ ่าว่าเขาจะเฮ็ดอย่างนี้อยู่ในซองของเฮาเนาะลักๆเลยเนาะที่ว่ากำลังเฮ็ดอยู่นะตอนนี้เนาะอัปเดตให้ฟังเนาะ<ม>ก็คือเรื่องของผลงานเพลงเนาะสไตล์ฮินดี้ฟังสบายๆได้นะกับภาคทุกคนเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อเนาะจะปล่อยในวัยนี้ลหลักเดือนสองนี่นาะเพราะาตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดดนตรีอยู่กำลังซ่องอ่าอ่าเฮ็ดดนตรีเนาะเฮ็ดดนตรีแล้วก็จะอัรแล้วก็จะถ่ายเอ็มวีววันี้เนาะเลยรับฟังกันในนอนเนาะนักห้องก็เป็นนักห้องใหม่น ห้องก๊กองนักแสดงก็เป็นน้องๆหน้าไม้แกะกองเชียวกันเนาะอันนี้อยากอยากให้ทุกคนได้อ่าช่วยสนับสนุนอ่าเป็นเพื่อนมาเป็นความตั้งใจเนาะเป็นความตั้งใจที่ว่าอยากจะอยากจะเฮ็ดผลงานเพลงอยากจะเฮ็ดอ่าหลายๆอย่างเนาะจีจีจีีอ่าคิดไว้เนาะระดับคือผลงานเพลงแล้วกับเรื่องของอ่าละครเรื่องของ หลายๆๆย่างเนาะทีว่าจะเห็ุเรื่องของอะละครหนังสั้นนู่นนี่นั่นกับซื่อวะไงคือซื่อเนาะซื่อทีว่าจะสร้างสารรค์ผลงานให้ทุกคนได้เบิง่งเนาจะเป็นจังใดกระตองแบบติดตามแล้วกระดมนิติสมไปน้ำกัดเนาะเพราะว่ามื่อกี้กลมกับไอายที่ว่าเพิ่อยูฟังไทยแล้วเพิ่นกับเป็นค้ายเพลงที่กัดเนาะเขาอาจจะได้ห่วมงานกันแบบผลงานอ่า สองฟังโขงสองฟังของลาวไทยสังกีนะเอ,อบารา์เฮาส์ฟิชเชอร์ลิงเพลงกันหรือว่าเฮ็ดอีอย่างพ่วมกันแน่ก็ต้องรอท่านที่ตนะามเนาะครับห้องแบบมวนแน่นอนมวนเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าอ่าด้านเปิดแล้วคุณก็จะข้ามมาอ่าหานักแสดงเนาะนั่งเอ็กบี B, อยู่ฟังลาวแล้วก็จะทายเอย็กบีอยู่ลาวอยู่เวียงจังนทะ์เนาะอันนี้ก็เป็นอีกอ่าโปรเจกต์ดึงเนาะในวัยที่ว่าด้านเปิดท่านว่าด้านบ่เปิดครับก็กจะแบบ ท้ายแล้วก็ส่งไปให้คนเนาะเาก็จะได้รวมง,งานกันหลายๆอย่างอยู่เนาะอันนี้อ่าเาแฟสุกันฟังเนาะอย่าเฝ้าอ่ายาเฝ้าแบบเบื่อกันด้วยเนาะสำหรับคนที่ว่าบทันติดตามเนะะาะกากติดตามเลยเนาะผลงานเพลงจะเป็นย่างไรน,นั้นก็แบบต้องรอทาที่ตามจักไทรุุนเนาะแต่ว่าอยู่เสร็จบุกเขากับปอยไปแล้ว ไปดูเข้ากับปอยอ่าเข้าๆไปแล้วเนะเพาะว่าตอนเพิ่นซ้อมห้องซ้อมอย่างเข้ากับปอยอยู่ทำเฟซบุ๊กเนาะกับยูทู e เขายังบุทันได้ลงเท่าเดี๋ยวให้ทาอย่าดีแล้วเขาจะเอาชัดเด็ดๆมาลงให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะกัประมาณนี้เลยเนาะทีว่มา,มามามาในวันนี้เนาะก็ันี้นยิ่งหลายเนาะก็เข้าใจทุกคนนะที่มาติดตามกันตลอดมานะสำหรับวันนี้กับแต่ก็เน,นะาะบายสบ,บายดี